สวัสดีค่ะสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ เอิญเวอร์
Wènwěr วันนี้นะคะจะดูเพลงของวง ATLAS นั่นเอง ซึ่งมีสองเพลงก็คือเพลงมังคุด
อืม
กับอีกเพลงหนึ่ง Boy Don't Cry หรือเปล่าวะ ใช่แหละ
อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ ชื่อเพลง
ไปดีกว่า สำหรับเพลงมังคุด เพราะว่าเราอะเห็นมานานและช้ามากอันเนี้ย
ช้า เราช้ามาก อันนี้เราเลยต้องควบเป็นสองนะคะ
พี่เจ
เพื่อนไม่ไหวแล้ว ตลกมากอะ
ใช่ หล่อทุกคน สำลักสำลัก
ความหล่อของน้องทำให้ไอเลยเหรอ
เราจะไออีก โหอันนี้ก็คือ damage แรงมากอะ
แต่เรารู้สึกว่า สไตล์หรือ sound เพลงเมโลดี้ต่างๆ ไม่เหมือน ไม่เหมือนเดิมอะได้หรอวะ
เขาเปลี่ยน produce อันนี้เป็น produce แบบ
อ๋อ เดลิทอย
อืม โอ้โห
แล้วทำไมถึงเป็นมังคุดวะฉันไม่ได้ดูมังคุด แม่ใช่ อ๋อโอเค
มังคุด
ก็ feel ประมาณว่า
เหมือนใจมันมันอ่ะอ่ะอะไรอย่างงี้ปะมังคุดมันเป็นคำผวนปะวะ
คือ ฉันไม่รู้หมดแต่ว่าที่อ่านเมื่อกี้ก็คือเจออีท่อนหนึ่งไงที่มันบอกว่าแบบ คือแม่ใช้ไปซื้อมังคุดแต่ดันไปซื้อละมุด
เราคิดถึงเออ
ทำไมไม่รู้ ซึ่งแล้วเขาก็บอกว่าเพราะว่าอะไรคิดถึงเธอหรืออะไรสักอย่างนั่นแปลว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเธอทำให้ฉันเนี่ยเกิดอาการแบบมึนงงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เบอร์เบอร์เออ งงไปหมด
แต่ก็คือเอาชื่อเพลงมาทำให้เราเอ๊ะเอ๊ะอะไรเออ
เออ
แต่ก็มีความติดหูว่าไม่ได้
แต่หยิบละมุดทำไมไม่รู้ โอ้แอดน่ารักมากเลยอะ แต่เพลงติดหูจริง
มันมีความติดอะบางอย่าง
เออ เออ ชอบอ่ะ มันมีความแบบ
ถ้าให้นึกถึงเพลง
เป็น
The Little Toy อะ
เออเป็นสไตล์อย่างนั้นอะ
เออ
อุ้ยหล่อมากเลยอ่ะ ชอบการชอบการจุ๊บมังคุด
แม่ใช้ให้ไปซื้อมังคุด
แต่แล้วซื้อทำละมุดทำไมไม่รู้
มังคุดทำไมไม่รู้ ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยแหละเพลงนี้ต้องได้แหละ
ใช่เพราะว่ามังคุดอืมต้องไปที่
มังคุดคือราชินีของผลไม้ใช่ไหม
ใช่จันทบุรีอร่อยมาก ก็มังคุดที่จันทร์อร่อย
ที่อื่นไม่อร่อยอ่ะ
จันทร์อร่อยมากวันนั้นน่ะจันทร์อร่อยมาก ต่อไปต่อไป ต่อไปชื่อเพลงว่าบอย
อ่ะ บอย
ดูค่ะบอยดูคายด้วยไม่ใช่ดอนคายเอียงวะ
ดูคายเออ โอ้
อะไรของฉันเนี่ย BoysDoCry นะทุกคน ไปฟังกันดีกว่า อันนี้ก็จะอีก feel หนึ่งอันนี้เพิ่งปล่อยมา
กลิ่นอายภาพให้ความจะเก้าสิบอยู่บางอย่าง
อืม แบบล็อกล็อก
อืม
คนละ feel ไม่ใช่สไตล์ ATLAS เหมือนเมื่อก่อนละเออ
อันเนี้ยให้ความรู้สึกแบบ Paper Plane
เออแบบเท่ๆ
mood บางอย่างอะนะนิดหน่อยอะแบบมีกลิ่นแบบเฮ้ย
เออ มีความเท่ๆ
ล็อกอะล็อกเข้ามาอะไรเงี้ย
ล็อกๆเออ ก็ดีนะหมายถึงว่าได้เห็น ATLAS ที่หลากหลายอืม
หลากหลาย
หล่อมาก
นี่มันเพลงเพื่อผู้ชาย
จริง โอ้โห damage แต่ละหน้า
แรงเกินไปอะ
อืม อื้อหือ หล่อมากเลย
ความแบดมันทำไปอะ
โอ้โห เขาชื่ออะไรนะไนท์หรือเปล่าแล้วว่าเขาหล่อมาก
อืม
เขาหล่อทุกคนแหละ เหมือนคำโบราณนะลูกผู้ชายห้ามร้องไห้
อืม ก็ไม่ต้องขนาดนี้หรอกการที่เห็นแบบผู้ชายร้องไห้มันก็ feel เหมือนแบบทุกคนจะตัดสินว่าแบบอ่อนแออะ
เออ สงสาร
ถึงได้บอกว่าเพลงนี้คือเพลงเพื่อ
อืม
ผู้ชายเลย เอากระดาษทิชชู่ยื่นให้เขาได้ปะ
เอาเลยยืดเลยหยิบให้เลย ต้องเช็ดน้องแล้วปะเช็ดน้ำตาน้องแล้วปะ อืม
โอ้โห ร้องไห้ยังไงให้หล่อขนาดนี้คะ
จริง อันนี้ feel แบบเหมือนมันน่าปัดฮุกอะ
เขาจุ่มลมแหละ
อืม อืมโคตรเท่เลย คือยังไงอะเศร้ายังไงให้เท่ขนาดเนี้ยงง
นั่นน่ะสิ
นี่ไม่ได้มองว่าใคร produce แต่ว่าอันนี้ ไม่มีนะ ถ้าปกติ
แต่ไม่รู้ว่าข้างในแบบไม่เนี่ยน้องๆเขียนเองเปล่า
เออไม่รู้จักอ่ะ กวิน
ไม่รู้ไม่รู้จักเหมือนกัน
ไม่รู้จัก
ตามนั้นค่ะ
เอา แต่ว่าเพลงดีเพลงดี
อืม ก็อย่างที่บอกว่า จริงๆเนื้อเพลงก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
อ๋อ
เอาวะอีกแล้วอะ
มีมิวออนมิวออนที่หมายถึงว่าที่เป็น น้องในวง ATLAS แล้วแต่งร่วมแต่งเพลงด้วย
อ๋อ
เออแต่เพลงดีนะชอบ
ก็คือน้องน่าจะมีส่วนร่วม
ใช่ใช่
จะว่าไงดีอะด้วยด้วยเนื้อเพลงอย่างที่เราบอกว่ามันเป็นเพลงเพื่อผู้ชายล้วนๆคือเหมือนมันไม่ได้แบบ ส่วนใหญ่เพลงมันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ว่าจะชายหรือหญิงมันสามารถที่จะแบบ
อืม ใช้ด้วยกันได้
เออก็แบบไอ้นี่ไปใช่ไหมแต่แบบว่า
เออเออ
อันเนี้ยด้วยเนื้อเพลงอะมันคือบอกเลยว่า
เออ
ผู้ชายก็ร้องไห้เป็นเว้ยคือว่าแบบเหมือนเพลงเพื่อ
เออ ผู้ชายแบบเป็นตัวแทนของผู้ชายอะไรอย่างงี้
อืม อืมอะไรอย่างงี้ ก็เลยรู้สึกว่าเออก็แบบไอ้นี่ดี
เออ ก็แปลกใหม่ดีแล้วเพลงเพลงเพราะด้วย มันค่อนข้างติดหูเนาะมันเป็นเพลงแนวแนวล็อกล็อกเท่ๆหน่อยอะ
ฉันว่าฟังอีกสักครั้งน่าจะแบบ
ตอนเนี้ยผู้ชายก็ร้องไห้เป็นเว้ยอาจจะไม่มีทำนอง
ท่อนท่อนฮุกมันได้มาละท่อนฮุกมันมาละเออ
เออมันมาแล้วแต่ว่าทำนองมันยังไม่ได้ไง
เออ
เออ
ก็โดยรวมมันคือดีดีทั้งสองเพลง
ใช่
เพลง เพลงมังคุดคือมันมีความหลอนหูด้วยอาจจะเอ๊ะคำว่า
มา
เพลงอะไรวะมังคุด
เองว่าเออแม่สั่งให้ไปซื้อมังคุดแต่ซื้อละมุด
อะไรอย่างงี้ ทำไมไม่รู้
ใช่
เออ อืมก็ซื้อผิดนั่นเองนะคะ
เออ <laughs> ทำไมเราร้องไม่ได้วะท่อนฮุก
คือคือมันจะจำได้มันมีท่อนให้แบบว่า
ใช่
เหมือนเป็นท่อนให้เราหลอนหูแล้วเราจำอะเออแต่โดยรวมแล้วคือมันก็ก็ดี
ใช่ใช่ท่อน ใช่
อ่ะแต่ถ้าอย่างเพลงที่สองมันก็จะช้าหน่อยเนาะแต่ถ้าเพลงแรกเนี่ยคือเน้นความสนุกแล้วแบบไม่ต้องคิดอะไรอะจอยๆกับเพลงอะ
อืมอืม เออเออ
เออคือคือตามตามสไตล์ The Ribbon Toy อะตามสไตล์พี่เจ็บเลย
เออจริงๆแล้วเพลงมันแบบดีอะทั้งสองอันเลยชอบ
ก็ใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ ก็ลองไปฟังเพลงของหนุ่มๆวง ATLAS ได้นะคะ วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ไอ จี TikTok ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย